ที่บริเวณศาลาวัดสว่างอารมณ์ตำบล nakhonchum อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร นายวสันต์มุนินทร์นายกเทศมนตรีตำบล nakhonchum เป็นประธานเปิดโครงการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix IT Center โดยความร่วมมือระหว่างวิทยาลัยเทคนิคสารพัดช่างกำแพงเพชร ร่วมกับเทศบาลตำบล nakhonchum ภายใต้กิจกรรมที่เป็นประโยชน์ ช่วยเสริมสร้างความเข้มแข็งความสมัครสมานสามัคคีให้กับชุมชนได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการยกระดับฝีมือช่างชุมชน การพัฒนาทักษะอาชีพ การซ่อมบำรุง สร้างเสริมประสบการณ์ บริหารจัดการช่าง รวมถึงการแลกเปลี่ยนความรู้อาชีพต่างๆ โดยมีคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล กลุ่มเยาวชนประชาชน ในเขตเทศบาลตำบล nakhonchum ให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมโครงการนี้เป็นจำนวนมาก ทางด้านนายสุภาพมณีรัตน์รองผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างกำแพงเพชรกล่าวว่า การดำเนินการจัดการกิจกรรมโครงการดังกล่าว เป็นการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล ในการขยายบทบาทศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix IT Center โดยสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา ทั้งนี้โดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญ เพื่อให้คำแนะนำถ่ายทอดความรู้ในการใช้ การดูแลรักษาอย่างถูกวิธี การซ่อมบำรุงเครื่องมือ อุปกรณ์การประกอบอาชีพ เครื่องมือใช้ในครัวเรือน สุขอนามัยพื้นฐาน สร้างมูลค่าเพิ่ม และมาตรฐานผลิตภัณฑ์ของชุมชน สร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างสถานศึกษากับชุมชน เกิดการเรียนรู้การพัฒนาอาชีพอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลสูงสุดได้อย่างยั่งยืนในอนาคตต่อไปค่ะ